สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ
89 รีวิว
ครับผม GM Moss ครับ
เจมแครอทค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องอะไรครับ GM Carrot
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเรื่องอีเวนต์ใหม่ของเรานะคะ นั่นก็คืออีเวนต์เซียนแจ็คพอตไฮโลค่ะ
ครับผมเซียนแจ็คพอตไฮโลแจกพิเศษอีกแล้วนะครับ เพียงแค่ผู้เล่นชนะต่อเนื่องให้ได้อันดับ 1-5 นะครับ ก็จะได้รับโกประจำวันไปเลยครับ วันละ 200M ทุกวันครับผม จนถึงวันที่ 31 มกรานี้นะครับ และยังมีรางวัลพิเศษ บัตรเติมเงิน True Money มูลค่ากว่า 2,300 บาท และโกอีกไม่อั้นที่จะแจกหลังจบกิจกรรมวันที่ 1 กุมภาด้วยนะครับผม เราจะเช็คอันดับชนะต่อเนื่องได้ที่ไหนครับ GM Carrot
ค่ะ ถ้าผู้เล่นเลื่อนไปดูที่หน้าถัดไปนะคะ ก็จะเจอกับประกาศรายชื่อผู้ชนะต่อเนื่องสูงสุดที่ได้รับรางวัลทั้ง 5 อันดับค่ะ ซึ่งรางวัลตรงนี้เนี่ยจะเป็นรางวัลของวันก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าผู้เล่นอยากรู้อันดับล่าสุดเนี่ย ผู้เล่นก็คลิกไปดูที่ปุ่มเช็คอันดับชนะต่อเนื่องได้เลยค่ะ พอผู้เล่นเข้ามาหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะแสดงอันดับชนะต่อเนื่องสูงสุดทั้ง 10 อันดับค่ะ แล้วก็จะมีการอัปเดตอันดับทุกๆ 1 ชั่วโมงด้วยค่ะ งั้นเราไปเล่นไฮโลกันเลยไหมคะ GM Moss
ครับ ไปลุยกันเลย มาแล้วนะครับ ตาแรกลงต่ำไปที่ 10M ครับ GM Carrot คิดว่าจะได้หรือจะเสียครับเนี่ย
น่าจะได้นะคะ เพราะว่าออกสูงติดกันมาแล้ว 6 ตา ผลจะออกแล้วนะคะ แปว
เรียบร้อยครับ โดนกินไปแล้วครับ 10M ไม่เป็นไรครับ เรายังมีตังค์อยู่เยอะอยู่ครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ยังลงต่อได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตาหน้านะคะ ว่าจะได้หรือไม่ได้ค่ะ มานะคะ ตานี้เราก็จะลง 10M นะคะ ฝั่งสูงค่ะ เจมมอสคิดว่าจะได้ไหมคะ
ต้องได้แหละครับตานี้ เพราะว่าครั้งที่แล้วแพ้ไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ มานะคะ 13 แต้มฝั่งสูงค่ะ ฝั่งนี้ชนะค่ะ
เนี่ยนะครับ พอชนะมันก็จะขึ้นว่าถ้าชนะต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับ จะได้รับเพิ่มอีก 10% นะครับ ยิ่งแทงเยอะก็จะยิ่งได้เพิ่มเยอะเลยนะครับผม
เราก็มาดูตาต่อไปกันเลยนะคะ ว่าจะชนะต่อเนื่องได้ไหม ฝั่งต่ำนะคะ ตอนนี้สูสีมากเลยค่ะ จะเข้าหมดไหม เข้าไม่หมดนะคะ โกที่เราลงไป
ถ้าเข้าไม่หมดนะครับ ก็จะได้แค่โกที่อยู่ตรงกลางนะครับ เรียบร้อยครับ ชนะต่อเนื่อง 2 ครั้งรับเพิ่ม 900,000 เลยนะครับผม
ค่ะ อันนี้นะคะ แจ็คพอตไฮโลเนี่ยก็จะให้โบนัสเพิ่มตามที่บวกไปตามด้านบนฝั่งซ้ายนะคะ ผู้เล่นก็สามารถเล่นได้แล้วก็ได้โกเพิ่มกว่าที่ตัวเองลงไปด้วยค่ะ อันนี้นะคะเราแทงไม่เข้านะคะ ขึ้นว่ารอการเดิมพันค่ะ แสดงว่าเราก็จะไม่มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ จะชนะต่อเนื่องได้ไหม แต่ก็ที่ชนะต่อเนื่องติดกัน2ตาเนี่ยก็จะไม่หายไปค่ะ ค่ะ ตาที่แล้วเราแทงไม่เข้านะคะ ตอนนี้เราก็ลง 7M ฝั่งต่ำค่ะ จีมอสว่าจะได้ไหมคะ
ได้แน่นอนครับ เพื่อที่จะได้รับโกเพิ่มอีก 20% เลยนะครับ
ค่ะ เรามาดูนะคะว่า 20% เนี่ยเราจะได้เพิ่มกี่ M กัน มาแล้วค่ะ ได้รับเพิ่ม 1.4M เลยนะคะ ตานี้
โอ้ได้เยอะมากๆเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะเราชนะต่อเนื่องไปแล้ว 3 รอบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นรอบที่ 4 กันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะชนะต่อเนื่อง 4 ครั้งติดได้ไหมนะคะ โดยตานี้เราจะลงฝั่งสูง 10M ค่ะ มาแล้วนะคะ
ยังไงกันนะยังไงกันนะ
ลูกเต๋าหมุนใกล้ออกผลแล้วนะคะ ออก 10 จ้า ไม่ได้ค่ะรอบนี้ น่าเสียดายจังเลยนะคะ แจ็คพอตรอบนี้หมดแล้วค่ะ
ครับถ้าผู้เล่นเล่นจนหลอดสะสมแจ็คพอตเต็มนะครับมันก็จะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ หมดเขตกิจกรรมวันที่ 31 มกราคมนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube เล่น89 ด้วยนะคะ
แล้วก็นะครับถ้ามีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมนะครับทักมาได้เลยนะครับที่แฟนเพจ Facebook เล่น89 ครับวันนี้เราทั้งสองขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ